Anime Adventure วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครที่โคตรตึงนะครับผมและเป็นตัวละครในดวงใจใครหลายๆคนด้วย นั่นก็คือป๋า the one นะครับหรือว่าเอสคานอซุปก้อนไก่สกัดกับ trait ที่ตึงที่สุดในตอนนี้นะครับก็คือ unique ว้าวใส่แกงจืดนี่กลายเป็นแกงอร่อยเลย ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิกับผมวันนี้นะครับอยู่ในเกม Anime Adventure เหมือนเดิมนะครับผมช่วงนี้นะครับจะเป็น Unique Week เลยนะครับผมเราจะขุดตัวเก่าๆของกูที่เป็น Unique นะครับเอามารีวิวให้หมดจะเก่าจะกือขนาดไหนนะฮะกูก็จะมารีวิวพี่พี่พี่จะรีวิวทำไมน้องๆถาม ตังกูไอ้เหี้ยช่องกูด้วยไอ้สัตว์มึงเป็นใครเนี่ยแต่ว่าตอนนี้นะครับเรามารีวิวตัว meta กันดีกว่านะครับผมก็ตัวเอสคานอร์เนี่ยนะครับเอาจริงๆเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ตอนแรกเนี่ยคนดูถูกมันเยอะนะมันตีฮิตเดียวอะเอ๊ะมันไม่ตีแอร์ตอนแรกเอ๊ะ damage สิบห้า wave ไม่คุ้มและแถมไม่ตีติดไฟด้วยถามเลยนะทุกวันนี้ไปเล่นเนี่ยนะฮะเจอใครไม่ใช้ป๋าบ้างแต่ว่าข้อคอรหาตรงนั้นเนี่ยมันก็มีส่วนที่จริงอยู่บ้างนะครับผมก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมันตีฮิตเดียวนะครับมันลำบากในการเล่นจริงๆนะครับผมในบางครั้งนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่บางครั้งบางด่านเนี่ยมันไม่มีปัญหาไอ้เรื่องไม่เหมาะกับสิบห้า wave เนี่ยมันก็จริงนะครับผมแต่ว่าถ้ามี unique เนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่อุปสรรคเยอะนะครับผมแต่ว่าทางที่ดีเนี่ยตัวนี้มันเก่งที่สุดนะครับในด่าน Infinite หรือไม่ก็ content ที่มันยาวกว่าสิบห้า wave นะครับยกตัวอย่างเช่นพวก raid นะครับที่มียี่สิบงี้เอาง่ายๆว่าตัวละครนี้เก่งนะครับเก่งมากๆนะครับผมแต่ว่ามันมีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะนะครับผมเออแต่ว่ามันก็จะพูดว่าไม่ meta ก็ไม่ได้เนาะถึงจะพูดงั้นงี้นะครับแต่ผมก็แนะนำนะครับว่าตัวละครนี้เนี่ยควรจะมีอยู่ในรหัสนะครับไม่ว่ามึงจะหยิบจับมาเล่นหรือไม่ก็ตามเพราะว่ามันเท่นะครับนี่ควรดูซะก่อนโอ้โหเห็นกล้ามแล้วผมเกเรขึ้นมาเลยว่ะโดยเฉพาะถ้าเรามองตรงแขนเนี่ยนะฮะด้วยรูปทรงด้วย นะฮะคิดดีไม่ได้เลยโอ้โหข้างบนแน่นขนาดนี้นะครับข้างล่างจะขนาดไหนนะครับนี่ดีนะฮะเขาใส่กางเกงมาให้นะครับไม่งั้นโรบอกแบนไอ้เหี้ยเอสคานอร์ the one นะครับหรือว่าป๋านะครับผมเป็นตัวละครระดับ mythic นะครับไม่ได้เป็น limited แต่อย่างใดนะครับสามารถหาได้เรื่อยๆตัวละครนี้นะครับตีเป็น physical นะครับแล้วก็มีธาตุเป็นธาตุไฟด้วยนะครับแต่จะไม่ตีติดเผาแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหานะครับตัวละครนี้ยังคงสามารถทำ damage มหาศาลกับ monster น้ำแข็งได้อยู่ค่าวางของตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองพัน นะครับผมและค่าอัพตั้งแต่ต้นยันเต็มเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนถ้วนและ unit ตัวนี้นะครับเมื่อวางเนี่ยจะยังไม่ตีแอร์ในทันทีนะครับผมแต่ว่าถ้าอัปเกรดไปเรื่อยๆเนี่ยพอถึงขั้น Full แอล อี นะครับตัวนี้จะเริ่มตีแอร์ละและ unit ตัวนี้นะครับมีความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนตัวอื่นด้วยนะครับผมก็คือ damage กับระยะนะครับจะถูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในแต่ละ wave เป็นเวลา สิบห้า wave นะครับและความสามารถตรงนี้จะหายไปนะครับแต่ว่า damage กับระยะที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะคงอยู่ถาวร unit cap ของตัวนี้อยู่ที่ สาม ตัวนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับ trait ที่เหมาะที่สุดก็คือ unique นะครับผมส่วน relic นะครับผมอันนี้เนี่ยผมแนะนำนะครับควรจะใช้เป็นดาบดัดนะครับผมเพราะตัวละครนี้เนี่ยตีฮิตเดียวการมีการันตีติดคีนะครับผมว่ามันน่าจะส่งผลดีกับเอสคานอร์นะครับมากกว่าการใส่ relic อันอื่นเยอะเลยส่วน curse นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเป็นแฟนพันธุ์แท้สายลด cooldown นะครับผมตัวนี้ก็เช่นกันนะครับฝั่งได้เนี่ยผมเอาเป็นลด cooldown นะครับส่วนฝั่งเสียเนี่ยผมเอาเป็นลดระยะนะครับเอาจริงๆตัวละครนี้เนี่ยเอาเป็นลด damage ก็โอเคนะแต่ต้องเปอร์เซ็นต์ต่ำนะครับผมมันจะได้ไม่ส่งผลกับ damage ตอนท้ายมากที่พูดงี้เนี่ยเพราะว่าผมอยากจะเก็บระยะไว้นั่นแหละนะครับเพราะตัวละครตีเป็น Full แอล อี เนี่ยนะครับระยะมันมีผลต่อระยะการทำ damage เพราะงั้นเนี่ยถ้าเสียระยะไป หก จุดสาม เลยเนี่ยนะครับบางทีผมก็รู้สึกว่ามันเยอะไป ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอยากสนับสนุนผมทำได้ง่ายๆนะครับ donate ระหว่างผม stream นะครับผมหรือไม่ก็สมัครสมาชิกกันเข้ามาได้นะครับใครที่เป็นสมาชิกระดับ Gold Master นะครับจะมีชื่อแปะตรงนี้เลยอย่าลืมสมัครกันเยอะๆนะครับเพราะตอนนี้จำนวนแม่งเหลือน้อยชิบหายเลยเฮียไม่มีตังค์แดกข้าวละส่วนเสื้อของเรานะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมใส่เป็นหนึ่งโลหนึ่ง mythic นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในคอลเลกชันทั้งหมดห้าตัวของผมในตอนนี้นะครับใครสนใจนะครับตัวละสิบแปด Robux เท่านั้นนะครับลิงก์ซื้ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับตรงคำอธิบายและสำหรับน้องๆที่ไม่มี Robux นะครับผมแนะนำเข้ามาสู่ตัวเกมนะครับผมซึ่งเราจะวางป๋าเลยนะครับค่าวาง สองพัน จัดไปนะครับผมซึ่งอ่ารูปแบบอู้ไอ้เหี้ยอันนี้ผมยอมรับจริงๆนะครับผมตั้งแต่กูได้ตัวละครนี้มากูยังไม่เคยเห็น skill มาเลยนี่เป็นครั้งแรกจริงๆนะครับผมซึ่งเขาเหมือนจะพุ่งไปทุบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโอ้โหและระยะตีตรงนี้มันไอ้เหี้ยทุเรศมากมันก็ยังจะอุตส่าห์ตีนะอ่ะไหนดูกันชัดๆนะครับนี่นะครับเวลา wave clear มันจะขึ้น Sunshine นะครับ damage เพิ่มประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับและระยะเพิ่มเพิ่มเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยโอ้มันมีอะไรให้ดูเยอะจังเลยนะครับผม skill ก็ต้องดูนะครับ buff ก็ต้องดูนะครับผมอ่ะนะฮะ skill ของเขาก็คืออ่าพุ่งไปทุบเลยอ่าคือมีขวานก็ใช้ขวานนะครับผมซึ่งขวานพี่แกเท่มากนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งอ่าไอ้เหี้ยมึงมาทุบตรงนี้เฉยเลยอ่ะโอเคอ่ะ buff damage อ่ะบวก เจ็ดจุดสี่ บวกระยะ สี่จุดห้า อ่ะเฮ้ยแต่เหมือน wave แรกๆเนี่ยเขาจะบวก damage อะไรน้อยกว่านี้ป่าวะเออเหมือน damage มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะซึ่งตัวละครนี้นะครับ Circle เอ โอ อี เริ่มต้นถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมระยะก็ไม่น่าเกลียดมากนะครับแต่ว่าแน่นอนนะครับตัวละครนี้เนี่ยเราควรจะลงตั้งแต่แรกๆเลยนะครับโดยเฉพาะคอนเทนต์ที่แบบว่ามันมี wave จำกัดนะครับแบบสิบห้า wave อะไรเงี้ย wave สองมึงต้องลงเลยนะแต่ก็ต้องดูคอนเทนต์ด้วยนะครับว่าตังค์มันให้เยอะไหมนะครับถ้าเป็นคอนเทนต์ที่ให้เงินน้อยเนี่ยนะครับโอ้ตัวละครนี้เนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณานะครับว่าเราจะเอาไปเล่นดี wave สิบเจ็ดแล้วนะครับ wave นี้น่าจะเป็น wave สุดท้ายแล้วนะครับที่ buff Sunshine มันทำงานเราไปกันแบบกับตาลปัตรเลยแล้วกันนะครับผม stat ของป๋านะครับเมื่อวางและไม่อัปเกรดเลยนะครับผ่านไปสิบห้า wave แล้วเนี่ยนี่คือ stat สูงสุดของเขา damage นะครับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพันหกร้อยสิบแปด นะครับ cooldown ห้าจุดเก้า นะครับระยะ สามสิบสี่จุดหนึ่งอู้นะครับตึงมากนะครับผมซึ่งผมจำไม่ได้นะครับว่า damage เริ่มแรกวางแบบไม่มี buff อะไรเลยเนี่ยมันเท่าไหร่นะดูกันไปทีละขั้นนะครับ up จากศูนย์ไปหนึ่งนะครับใช้ตังค์ สองพันห้าร้อย นะครับ damage เพิ่มจาก สี่หมื่นสองพัน นะครับเป็น เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม cooldown ไม่เปลี่ยนนะครับระยะเพิ่มมานิดนึงหนึ่งไปสองนะครับใช้ตังค์ สามพัน นะครับเปลี่ยน skill นะครับเป็น Sun Spear นะครับผม damage เพิ่มจาก เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับเป็น หนึ่งแสนเจ็ดพัน นะครับผม cooldown ไม่เปลี่ยนอีกแล้วนะครับส่วนระยะก็เพิ่มมาอีกกระจึงหนึ่งเหมือนเดิมอ่าและเหมือน skill จะเปลี่ยนด้วยนะครับผมนี่อู้อย่างเท่ไอสัตว์อ๋อเหมือนเหมือนเป็นลูกไฟสักอย่างไอ้เหี้ยแต่ spear มันแปลว่าหอกไม่ใช่เหรอวะมันดูจะไม่ใช่หอกยังไงก็ไม่รู้นะครับมันเหมือนมึงปาก้อนขี้ไฟอะไรไปสักอย่างนึงอะรูปแบบการโจมตีนะครับยังคงเป็น Circle เอ โอ อี นะครับผมซึ่งผมเดาว่าน่าจะใหญ่กว่าเดิมด้วยนิดนึงนะอัพเกรดจากสองไปสามนะครับใช้ตังค์ สามพันห้าร้อย นะครับ damage เพิ่มจาก หนึ่งแสนเจ็ดพัน นะครับเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน เลยนะครับ cooldown ลดมานิดหนึ่งนะครับส่วนระยะก็เพิ่มมาประมาณหนึ่งหน่วยสามไปสี่นะครับใช้ตังค์ สี่พัน นะครับ damage เพิ่มจาก หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับเป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน เลยนะครับ cooldown ไม่เปลี่ยนอีกแล้วนะครับส่วนระยะก็เพิ่มมาเกือบหนึ่งหน่วยอีกแล้วสี่ไปห้านะครับใช้ตังค์ หกพัน นะครับเปลี่ยน skill นะครับผมเป็นเอ่อ Curl Sun นะครับหรือว่าคริวซันอะไรสักอย่างนะครับอ่านไม่ถูก damage นะครับเพิ่มจาก หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะครับเป็น สองแสนสี่หมื่นสามพัน เลยนะครับ cooldown ไม่เปลี่ยนนะครับและก็เอาไอ้เหี้ยระยะก็ไม่เปลี่ยน up มานะครับอ่า Circle เอ โอ อี ใหญ่ขึ้นอีกแล้วนะครับผมและ skill อู้เอาจริงก็แทบจะเหมือนเดิมเลยนะฮะโอ้อ๋อแต่โอ้ยไอ้เหี้ยคือลูกไฟเมื่อกี้แม่งใหญ่ขึ้นเออใช้ได้เลยนะฮะนี่โอ้โหอย่างกับบอลเกงกิเลยนะครับผมซึ่งเอ้ยไอ้เหี้ยเอาจริงๆป่ะไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์แบบพวก particle ที่มันขึ้นมามันสวยนะคือเวลาผมเล่นเนี่ยนะครับผมจะปิดเอฟเฟกต์เวลาโจมตีไงผมก็เลยไม่เคยเห็นสักครั้งเลยนะครับโอ้โหเห็นด้วยตาครั้งแรกแบบนี้นี่เหี้ยแม่งแบบไอ้เหี้ยแม่งตื่นตาตื่นใจมากเลยคุณดูโอ้โหไม่เหมือนเพื่อนบ้าน เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปว่าเขาเยอะนะครับ skill เดี๋ยวนี้เขาทำมาดีแล้วห้าไปหกนะครับใช้ตังค์ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ damage เพิ่มจาก สองแสนสี่หมื่นสามพัน นะครับเป็น สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับโอ้โห cooldown ลดอีกนะครับผมส่วนระยะไม่เปลี่ยนอุ้ยเหี้ย cooldown เกือบลงสี่วิแล้วนะหกไปเจ็ดนะครับใช้ตังค์ แปดพัน นะครับ damage เพิ่มจาก สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับเป็น สามแสนสี่หมื่น นะครับผม cooldown ไม่เปลี่ยนนะครับโอ้ระยะนะครับเรียกว่าเพิ่มมาเยอะเลยเจ็ดไปแปดนะครับใช้ตังค์ หมื่นหนึ่งพัน นะครับเปลี่ยน skill นะครับเป็น Pride Flare นะครับผม damage ไอ้เหี้ยเพิ่มมา หกพัน ไอ้สัตว์ทุเรศชิบหาย cooldown ไม่เปลี่ยนนะครับอ่าแต่ระยะเพิ่มมานิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าขั้นนี้นะครับจะเป็นการอัปเกรดรูปแบบการโจมตีเป็นหลักนะครับผมเปลี่ยนเป็น circle เอโอ้โหไอ้เหี้ยแต่จริงๆว่าเอฟเฟกต์ทุก skill มันมันเหมือนกันหมดเลยนะไอ้เหี้ยแต่แค่ว่ามันจะเล็กจะใหญ่แค่นั้นเองคุณคุณสังเกตไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์มันมันเหมือนกันมากเลยนะครับเนี่ยมันจะมีอะไรปิวๆขึ้นไปเหมือนกันความเป็นไฟอะไรเงี้ยเหมือนกันอ่าแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเหมือนจะมีความเผาไหม้ตรงปลายเล็กๆไอ้เหี้ยแต่ตัวมึงตีไม่ติดไฟเนี่ยนะอ๋อรอบนี้นะฮะไม่ได้ใช้ลูกพลังอะไรแต่อย่างใดนะครับเขาล่อขวานเลยนะฮะนี่นะครับผมโอ้โหขวานส่องแสงแล้วก็ทุบลงไปก็ตั้งแต่การอัปเกรดขั้นนี้เป็นต้นไปนะครับตัวละครนี้ตีแอร์แล้วนะครับผมแต่ก็ยังคงตีหนึ่งฮิตเหมือนเดิมสำหรับการเล่นนะครับไม่ว่าจะ content ใดๆก็ตามนะครับอัพขั้นนี้เนี่ยถือว่าอุ่นใจแล้วเรียบร้อยนะครับผมเพราะมันตึงแต่เสียดายอย่างหนึ่งนะครับเอฟเฟกต์ skill ค่อนข้างช้ามากนะครับผมเคยมีปัญหากับมันอยู่นะครับในจังหวะบางด่านนะครับผมที่แบบไอ้เหี้ยช่องตัวละครหกตัวนี่มันฟิตเปรี้ยแล้วกูไม่สามารถเอาตัวแอร์ไปได้นะครับกูจะต้องอัพพี่ป๋ากูเนี่ยให้ตีแอร์นะครับก่อนที่แอร์มันจะเข้าบ้านนะครับผมและที่จริงมันทันนะครับผมกูอัพทันนะครับแต่ว่ามอนมันเดินหลุดวงไปแล้วนะครับเพราะป๋ามันง้างช้าอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันตีแล้วนะเออแต่ไอ้เหี้ยกว่าจะง้างกว่าจะทุบนะครับกว่ามอนจะโดน damage นะครับแม่และเกมนี้แม่งมันสมจริงซะด้วยไงเออมันไม่เหมือนเกมเพื่อนบ้านแต่ก่อนนะครับผมคือแบบ cooldown เสร็จปั๊บ damage ขึ้นเลยนะครับแอนิเมชันเนี่ยมึงจะไล่ลำอะไรบทอะไรก็เรื่องของมึงแต่ damage กูโผล่ไปแล้วอัพจากแปดไปเก้านะครับใช้ตังค์ หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ damage เปลี่ยนจาก สามแสนสี่หมื่นหกพัน นะครับเป็น สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ cooldown นะครับโอ้ลงแตะหลักสี่วิแล้วนะครับผมระยะเพิ่มมานิดนึงเก้าไปสิบนะครับใช้ตังค์ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ damage เปลี่ยนนะครับจาก สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับเป็น สี่แสนแปดหมื่นหกพัน เลยนะครับ cooldown ไม่เปลี่ยนนะครับระยะเพิ่มอีกนิดนึงอ่าและนี่เป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับสิบไปสิบเอ็ดนะครับใช้ตังค์ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับผม damage เปลี่ยนนะครับจาก สี่แสนแปดหมื่นหกพัน ครับเป็น หกแสนแปดพัน cooldown ไม่เปลี่ยนนะครับระยะก็เพิ่มอีกกระตึงหนึ่งอ่านะเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเย็ดเคนะครับมึงดูระยะสักก่อนนะครับผมเหี้ยตีแม่งแทบทั้ง map แล้วเนี่ยตึงจริงนะครับผมและนี่คือ stat สุดท้ายนะครับของเอสคานอร์นะครับเมื่ออัพเต็มแล้ว Sunshine เต็มแล้วนะครับ damage จะอยู่ประมาณ หก แสนแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ cooldown สี่จุดแปด นะครับระยะ สี่สิบสี่จุดห้า โอ้ยเหี้ยมันโคตรเยอะเลยนะครับผมคือ damage เอ๊ะอาจจะดูแบบเฮ้ยพี่ หกแสน มันไม่ตึงว่ะพี่ไอ้เหี้ยแต่มึงนึกสภาพนะครับ cooldown มัน สี่จุดแปด นะเพื่อนไอ้เหี้ยคือแบบโอ้โหมึงแบบเหี้ยว่า ดี พี เอส มันตึงกว่าไอเซนนะไอเซนมันเป็นเวทนะที่นี่กายภาพนะเว้ยเป็นตัวละครหนึ่งเลยนะครับที่สามารถลบคำสบประมาทได้นะครับว่าตัวกายภาพมักจะกากกว่าตัวเวทนะโอเคนะฮะใส่ buff ซากุระนะครับเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ก็จะอยู่ประมาณ หกแสนสามหมื่น ใส่เออร์วินนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอนมันไม่ขึ้นตรงนี้นะครับมันจะขึ้นตอนทำ damage จริงนะครับผมซึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเดี๋ยวคณิตคิดเร็วๆแป๊บ หกสามห้าหนึ่งหกแปด นะครับบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณแสนห้านะครับบวกเข้าไปเนี่ยก็จะโอ้โหเหี้ยเกือบแปดแสนว้าวซ่ามากนะฮะและเผื่อระยะกับ cooldown ไม่ตึงพอนะฮะอ่าแล้วลองใส่ตัวอุลาฮาระเข้าไปอีกนี่ cooldown เหลือ สี่จุดสาม นะฮะ ระยะนะครับดีดไปประมาณ สี่สิบเก้า เลยนะครับผมโอ้โห คืออะไรมันจะตึงขนาดนี้วะเนี่ย buff สุดท้ายนะครับพุชชี่นะครับผมลด cooldown ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ cooldown จะเหลือประมาณ สองจุดสี่ damage ประมาณเมื่อกี้เท่าไหร่นะ แปดแสน นะครับผมกับ cooldown สองจุดสี่ วินะครับถึงแม้จะช่วงเวลาสั้นๆก็เถอะนะครับผมโอ้แต่กูบอกได้เลยนะครับมึงจะใครหน้าไหนมาเนี่ยกูก็แตกหมดนะโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามา reset ทุกอย่างกันเลยดีกว่านะครับลองเล่นป่าตั้งแต่ตอนแรกเลย damage ป่าเมื่อวางเลยนะครับจะประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ cooldown ห้าจุดเก้า นะครับระยะ ยี่สิบจุดสี่ ครับผมอ่ะกูใส่ยาว up เต็มแม่งเลยละกันนะครับผม damage จะอยู่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ cooldown ก็ สี่จุดแปด เท่ากันนะครับแต่ระยะเนี่ยโอ้โหน่าเกลียดมากเลยนะครับยี่สิบหก อันนี้กูคงไม่ต้องมานั่งบงนั่ง buff อะไรให้ดูแล้วมั้งนะครับคงไม่มีใครแบบ up ป๋าเต็มโดยที่แบบไอ้เหี้ยมึงไม่มี buff sunshine เลยนะก็ครบถ้วนบริบูรณ์นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอยากสนับสนุนผมนะครับทำได้ง่ายๆนะครับ donate ระหว่างผม stream นะครับหรือไม่ก็สมัครสมาชิกกันเข้ามาได้นะครับใครที่เป็น Glow Master นะครับจะมีชื่อแปะตรงนี้เลยและแน่นอนนะครับเสื้อที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับผมนี่เลยนะฮะตัวสิบแปด Robux เท่านั้นนะครับอันนี้เป็นเพียงหนึ่งในคอลเลกชันเท่านั้นนะครับเรามีอีกหลากหลายตัวมากสนใจนะครับก็ลองไปซื้อกันได้นะครับราคาถูกมากเลยลิงก์ซื้อนะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับตรงคำอธิบายนะครับกดเข้าไปได้เลยมันจะเป็นกลุ่มนะครับผมก็กดจอยนะครับแล้วก็กดหน้า store นะครับก็จะเจอเสื้อของเราทั้งหมดอยู่ตรงนั้นแล้วมาวันนี้นะครับผมกับป๋าเอสคานอซุปก้อนไก่สกัดนะครับขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมแหม่ตัวละครนี้นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งลูกรักของผมเลยนะครับน่าจะอยู่กันยาวๆนะตัวนี้มันตึงเกินโอ้โหนี่กูมารีวิวหรือมาเฮียอะไรวะเนี่ยไอสัตว์กูใช้เวลาไปตั้งสี่สิบเอ็ด wave เลยไอสัตว์ what the fuck